ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Seven Knights Re:BIRTH กันอีกเช่นเคย ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมากันไกลในระดับหนึ่งแล้วถูกต้องไหมและมักจะติดปัญหาในเพียงแค่ข้อเดียวเลยคือ ทองไม่มีใช้เงิน M ไม่มีใช้ถูกต้องมั้งหลายคนเนี่ยทำของกันเดือดมาก ไม่ว่าจะเป็น speed สิบหก speed สิบเจ็ด หรือ สิบแปด หรืออะไรก็ช่างแล้วแต่เลยจริงๆคือ เยอะมากไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการตีบวกหลายคนเนี่ยฟาร์มกันยับยับแล้วก็ตีบวกกันรัวๆเลยคือหมดทีแบบค่าเฉลี่ยอุปกรณ์ต่อหนึ่งชิ้นนี่น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน ทองต่อหนึ่งชิ้นเลยถูกต้องไหมที่แบบหลายคนเนี่ยตีกันเลย ในวันนี้ของเราผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับวิธีการหาทองใช้วันละ สามถึง ห้า เอ็ม ละกันใช้คำนี้แล้วกัน ไม่เรียกว่าเป็นวันเรียกว่าภายใน หก ชั่วโมง ระยะเวลา หก ชั่วโมงเนี่ยหาเงินให้ได้ภายใน สามถึง ห้า เอ็ม เนาะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วถูกต้องไหมทุกคนก็คือแนะนำการหาทองใช้ระยะเวลา หก ชั่วโมง สาม เอ็ม ถึง ห้า เอ็ม นะทุกคนขึ้นอยู่กับตัวละครของพวกคุณเอง แล้วก็ความสามารถพวกคุณด้วยว่าจะไหวหรือไม่ไหวนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลย อันนี้ในรอบนี้ของผม ผมนับรวมยอดในของแพ็ครายเดือนตรงนี้ด้วยเนาะสำหรับผู้เล่นที่แบบเติมแพ็ครายเดือนเลย แต่สำหรับใครที่ไม่เติมแพ็ครายเดือนเงินที่จะได้มันจะประมาณ สามถึง สี่ เอ็ม ห้าแสนประมาณนี้มันจะห่างกันประมาณสัก ห้าแสน ห่างกันไม่เยอะนะทุกคนนะเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่หากเติมแพ็คเหมาหมดเนี่ยคุณจะได้ทั้งกำไรทั้งในการหาบี้และหาทองไปในตัวด้วย ซึ่งสูตรนี้ใช้เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มบี้แบบซื้อหนึ่งร้อยกล่องไม่ขาดทุนได้กำไรด้วย หรือจะหาทองใช้วันละ สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม ไม่เรียกว่าวันต้องเรียกว่า หก ชั่วโมงถึงจะถูกนะทุกคน เราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะอธิบายกันในส่วนตรงไหนบ้าง ในคลิปนี้ของเรามันค่อนข้างละเอียด แล้วก็อาจจะดูง่วงนอนนิดนึงเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวเลขค่อนข้างเยอะนะทุกคนเนาะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน สามารถ stop แล้วกอไปดูย้อนหลังได้ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวจะพยายามอธิบายเอาไว้ให้เลยนะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นภาพกราฟิกให้ดูตรงนี้ด้วยทุกคนจะได้แบบเห็นกันไปทีละหนึ่งส่วนนะทุกคนเนาะหลายคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะสงสัยถูกต้องไหมว่าผมฟาร์มด่านไหนจริงๆแล้วอ่ะผมฟาร์มในส่วนของฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งอันนี้ผมพูดจริงฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งซึ่งด่านของฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งจะได้ต่อหนึ่งรอบได้ทองต่อหนึ่งรอบเลยนะทุกคนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย rate จะประมาณนี้หรืออาจจะสูงขึ้นประมาณนี้นิดนึงเนาะอันนี้ผมตีให้กลมๆเลยจะได้แบบคำนวณได้ง่ายๆหน่อยเนาะทุกคนซึ่งมันจะได้ไม่ยากเลยจริงๆคือใครตัวไหวเนี่ยฟาร์มได้เลยครับฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งค่อนข้างดีมาก ถ้าให้เทียบผมจะคำนวณในส่วนตรงนี้ให้ว่าหากผมฟาร์มหนึ่งร้อยรอบหนึ่งร้อยรอบผมตกรอบละหนึ่งนาทีก็เท่าไหร่ทุกคนประมาณเท่าไหร่ทุกคนประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งถูกต้องไหมประมาณนี้ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบประมาณนี้เนาะผมจะได้เงิน M มาทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง เอ็ม สองแสนสามหมื่นทองโดยใช้กล่องกุญแจทั้งหมดยี่สิบกล่องหรือคือกุญแจ หนึ่ พันสองร้อย ดอกนั่นเองนะทุกคนทำให้ผมเนี่ยฟาร์มได้เงิน หนึ่งร้อย รอบเนี่ยประมาณ หนึ่ง เอ็ม สองแสนสามหมื่น บาท เออ ใช้ได้เยอะมากบอกเลยว่าฟาร์มกันแบบคริปโตเลยฟาร์มจนรวยอ่ะทุกคนนะจริงๆ ใครก็ตามที่เลือกที่จะฟาร์ม สองร้อยห้าสิบ รอบ สองร้อยห้าสิบ รอบนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ของการจ่าย ruby สี่พัน ruby ก็คือ ห้าสิบ กล่องโดยการซื้อ ห้าสิบ กล่องต่อ แปดสิบ บีเนาะต่อ หนึ่ง กล่องถูกต้องไหมสองร้อยห้าสิบ รอบคุณจะได้เงิน M เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยประมาณ สาม เอ็ม เจ็ดหมื่นห้าพัน ทอง เออประมาณนี้ประมาณ สามพัน กุญแจเราจะใช้กันในรูปแบบประมาณนี้เลยพวกคุณ ซึ่งเยอะมากๆเลยถูกต้องไหมพอทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะและคุ้มมากๆหลายคนเนี่ยโอ้โหว้าวแบบนี้สุดยอดเลยคุณสุรินทร์แบบนี้เราจะได้มีเงินใช้บางคนบอกโหไม่พอคุณสุรินทร์จริงวันหนึ่งหาได้แค่นี้ไม่พอ ซึ่งจะวันหนึ่งก็ไม่ถูกต้องเรียกว่า หก ชั่วโมง ระยะเวลา หก ชั่วโมง คุณจะได้ยอดรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะในการฟาร์มด่านฝันร้าย หนึ่งขีดหนึ่ง ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ รอบ ระยะเวลาทั้งหมด หก ชั่วโมง ตีกลมๆ หก ชั่วโมงนะทุกคุณ คุณจะได้ทองเท่ากับ สี่ล้านสามแสนห้าพัน ทองประมาณนี้ แล้วถ้าคูณสี่คูณสี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูณเข้าไปคุณจะฟาร์มทองได้ต่อวันเท่ากับ สิบเจ็ดล้านสองแสนสองหมื่น ทองประมาณนี้เลย แต่จริงๆแล้วทุกคนไม่สามารถทำกันได้หรอกนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ลงทุนในการซื้อกุญแจมาเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่ผมบอกว่า สามร้อยห้าสิบ รอบเบ็ดเสร็จกุญแจทั้งหมดมันคือ สี่พันสองร้อย ดอกคูณสี่เข้าไปอ่ะผมบอกเลยว่าตาเหลือกแน่นอนคือ หมื่นหกพัน ดอกคุณผู้เล่นปกติอย่างเราอ่ะหาไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆเต็มที่เอาแบบวันหนึ่งกลมๆเลยคือ ห้าพัน ดอกนี่คือถือว่าฝืนสุดๆแล้วถ้าไม่ได้เติมแบบจัดหนักจริงๆนะทุกคนเนาะอันนี้จะอยู่ในยอดรวมของการใช้ในการซื้อกล่อง ruby ห้าสิบ ruby กับ แปดสิบ ruby เท่านั้นนะทุกคน หากใครถ้าบอกว่าเอ้ยคุณสุรินทร์แล้วถ้าเกิดผมลงทุนฟาร์มหนึ่งร้อย ruby อ่ะผมจะได้เงินเยอะขึ้นไหมคุณจะได้เงินเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะทุกคนจะทำให้คุณเนี่ยสามารถหาได้แบบวันหนึ่งแบบวันหนึ่งกลมๆเลยอาจจะถึงวันละ สิบ เอ็ม ได้เลยเนาะอันนี้อาจจะดูเวอร์นิดนึงแต่ผมบอกเลยว่าสามารถที่จะทำกันได้โอเคตอนนี้ผมก็ปล่อยฟาร์มไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบรอบเรามาดูดีกว่าว่าผมจะได้เงินมาเท่าไหร่เนาะในรอบนี้อาจจะรวมเงินที่ขายอุปกรณ์ไปแล้วด้วยเนาะอ๋อมีแพ้หนึ่งรอบด้วยอ่ะไม่เป็นไรผมได้เงินกลับมาประมาณ สาม เอ็ม เห็นไหมทุกคนประมาณ สาม เอ็ม ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเนื้อหาที่ผมสรุปให้สักนิดหนึ่งไหมน่าจะมีความใกล้เคียงได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนเนาะประมาณ สองร้อยห้าสิบ รอบก็จะเป็นประมาณนี้เรียกว่าไงดีทุกคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่อุปกรณ์ที่เราจะขายได้หรือเปล่าเรียกว่า rate มันได้ตามปกติเลยเนาะ rate ประมาณนี้เลยก็คือมันจบต่อรอบหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะต่อหนึ่งรอบสำหรับฝันร้ายหนึ่งแล้วก็ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะผ่านไหมไอ้อย่างผมเนี่ยผมไม่ผ่านไม่ผ่านแพ้หนึ่งรอบหมายความว่าเงินที่ผมควรจะได้ตามยอดที่ผมสรุปผลมามันควรจะมีความใกล้เคียงในระดับหนึ่งนะทุกคนเนาะจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันได้เบ็ดเสร็จประมาณนี้คิดว่าจะห่างกันประมาณสักสาม สามหมื่นไหมสามหมื่นห้าหมื่นเออประมาณนี้ทุกคนไม่ได้แย่มากเนาะแต่คิดว่าน่าจะฟาร์มได้ในรูปแบบประมาณนี้นะทุกคนเรามาดูกันในส่วนของการล่าบอสกันบ้างดีกว่าไหมทุกคนการล่าบอสสมมุติว่าคุณล่าบอสวัวสิบมังกรสิบไฮด้าสิบอะไรพวกนี้คุณจะจบรอบหนึ่งได้รอบทองเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย ทองเท่านั้นไม่รวมการขายอาวุธนะพวกคุณสมมติคุณฟาร์มสามร้อยห้าสิบรอบคูณ สองพันสี่ร้อย ทองเท่ากับคุณจะได้ แปดแสนสี่หมื่น ทองเนาะสำหรับสามร้อยห้าสิบรอบนี้และหากคุณขายอาวุธหกดาวอาวุธหกดาวมันตกชิ้นละ หกพัน บาทสามร้อยห้าสิบรอบคูณไปได้เลยเพราะว่าหนึ่งรอบ drop อาวุธแค่หนึ่งชิ้นถูกต้องไหมสามร้อยห้าสิบเอาไปคูณด้วยกันคุณจะได้เงินกลับมาประมาณสองล้านหนึ่งแสนทองประมาณนี้แล้วเอายอดรวมของจบต่อรอบมาบวกกันคุณจะได้กลับมาสำหรับสามร้อยห้าสิบรอบนี้คุณจะได้ทองประมาณสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นทองโดยใช้กุญแจไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ดอกเออจะเป็นในรูปแบบประมาณนี้เลยผมบอกเลยว่าการฟาร์มแต่ละรอบเนี่ยค่อนข้างยาวแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะและอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นของแต่ละบุคคลด้วยบางคนอาจจะเติมแพ็ครายเดือนบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มอัตรา drop เงินเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้เงินเยอะขึ้นนอกจากที่ผมคำนวณเข้ามาให้เนาะใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วงงบ้างทุกคนใครงงยังไงยกมือขึ้นแต่พยายามจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะแต่อย่างที่ผมบอกว่าในระยะเวลาหกชั่วโมงเนี่ยคุณสามารถหาได้อย่างน้อย สามถึง ห้า เอ็ม อย่างแน่นอนผมการันตีเลยแน่นอนเลยแบบชัวร์ๆเลยจริงๆสำหรับฝันร้าย หนึ่งขีดหนึ่ง แถมยังไม่รวมในเรื่องของอะไรด้วยล่ะในของส่วนของเครื่องประดับเครื่องประดับพวกนี้มีเหมือนกันไหมบางคนก็อาจจะไปขายก็ได้ถ้าขายเห็นไหมก็ตกชิ้นละหมื่นเผื่อแบบมันเป็นขยะเยอะมากเลยไม่ได้ใช้แล้วบางคนมีแหวนห้าดาวแล้วแหวนหกดาวแล้วถูกต้องไหมก็ขายแหวนสี่ดาวสมมุติว่ามีสี่ดาวนี้ร้อยวงร้อยวงตีเข้าไปกลมๆคุณได้เท่าไหร่ได้มาอีก หนึ่ง เอ็ม เห็นไหมคุณก็จะได้เงินเยอะขึ้นในรอบของหกชั่วโมงเนาะก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปในงวดนี้มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ส่วนหลายคนเนี่ยแบบโอ้คุณสุรินทร์ฟังมาถึงตรงนี้แล้วโคตรงงเลยว่าตัวเลขโคตรมึนจริงๆผมก็มึนสำหรับตัวเลขมากแต่พยายามคำนวณแบบตัวเลขกลมๆให้จะไม่ได้เป๊ะมากสำหรับการฟาร์มแบบจริงๆนะทุกคนอาจจะมีค่าที่แบบแตกต่างกันสัก ห้าหมื่น บ้าง สี่หมื่น บ้างเนาะผมพยายามตั้งตัวเลขนี้เอาไว้ให้เพื่อที่มันจะได้คำนวณได้ง่ายขึ้นนั่นเองทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า